ราคาหลักสิบแต่ก็วิวหลักล้านนะคะ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีจะพาขับรถไปที่ชายหาดบางเสร่ และก็มีหลายท่านนะคะ ถามมาว่าซาเล้งคาเฟ่ที่คุณรตีชอบไปเป็นประจำเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนแล้วก็เดินทางไปยังไงไปค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณรตีจะพาไปนะคะ ถ้าเราขับรถบนถนนสุขุมวิทหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามมาจากทางด้านอำเภอสัตหีบ มุ่งหน้าไปที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนะคะ พอขับมาถึงบ้านบางเสร่ ให้สังเกตนะคะว่ามีปั๊มน้ำมันปตท.อยู่ทางด้านซ้ายมือ แล้วก็จะเป็นสามแยกไฟแดงอยู่ตรงนี้ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายลงไปก็จะเข้าไปยังตลาดบางเสร่ แล้วก็ขับตรงไปเรื่อยๆ ก็จะลงไปยังถนนเลียบชายหาดบางเสร่ หรือถ้าเราไม่เลี้ยวนะคะ เราไม่เลี้ยวซ้าย เราขับตรงไปอย่างเดียวค่ะ ตามถนนสุขุมวิทตรงนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ผ่านสามแยกไฟแดงตรงนี้มานะคะ หลังจากนั้นก็เตรียมชิดเลนซ้ายไว้เลยค่ะ แต่ก็ขับตรงไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเลี้ยวที่ไหน ขับตรงไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ผ่านสะพานลอยที่อยู่ด้านหน้าเรานี่ไปก่อนนะคะ ขับไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะ ตามไปก่อนค่ะ ขับไปเรื่อยๆ ขับอยู่เลนนี้แหละค่ะ เลนซ้ายนะคะ เลนซ้ายสุดเลย ขับมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะเห็นสะพานข้ามถนนอยู่ทางด้านขวามือนะคะ คืออยู่เลนขวามือ เราไม่ขึ้นสะพานนะคะ ตรงจุดนี้ไม่ขึ้นสะพาน เราก็จะอยู่เลนซ้ายนี่แหละค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนเลนค่ะ ขับเลนนี้แหละสบายใจดีนะคะ ขับมาเรื่อยๆ เห็นไหมคะ สะพานข้ามถนนจะอยู่ขวามือเรา นะคะ หลังจากนั้นให้สังเกตป้ายนี่ค่ะ จะมีป้ายโฆษณาปรีชาซีฟู้ด แล้วก็อยู่พัทยานะคะ แล้วก็มีป้ายบอกว่า ชายหาดบางเสร่นะคะ เราก็เลี้ยวลงไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ซอยนาจอมเทียนห้าสิบหกค่ะ นี่นะคะ มีป้ายโฆษณาบอกเยอะแยะเลยค่ะ ร้านอาหารแล้วก็คอนโดมิเนียมอะไรต่างๆ เราก็เลี้ยวซ้ายลงไป ขับตรงไปเรื่อยๆค่ะ ทางด้านขวามือเราก็จะเห็นคอนโดมิเนียมนะคะ ตรงนี้ แต่ก็ไม่ได้สูงมากนัก ขับไปค่ะ ขับตรงไปอย่างเดียวนะคะ ยังไม่ต้องเลี้ยวที่ไหน ตรงอย่างเดียวค่ะ ตามไปเรื่อยๆนะคะ ด้านซ้ายมือก็จะมีป้ายโฆษณา ร้านอาหาร โฆษณาคอนโดมิเนียม ต่างๆ โฆษณาร้านกาแฟ นะคะ ด้านขวามือก็เป็นป่า มีต้นไม้เยอะแยะค่ะ ขับตรงไปก่อนค่ะ ขับตรงไปเรื่อยๆนะคะเราจะเห็นคอนโดมิเนียมที่สองแล้วค่ะ คอนโดตรงนี้เขาจะเป็นสีขาวๆนะคะ The Amber ชื่อ Amber นะคะ ขับตรงไปก่อนค่ะ นี่นะคะ ลงมาแล้วค่ะตรงนี้จะเห็นเป็นชายหาดบางสะเรละนะคะเป็นถนนเลียบชายหาดบางสะเรค่ะ เราก็เลี้ยวโค้งไปตามถนนนะคะ ขับตรงไม่ได้ค่ะถ้าขับตรงไปเราจะตกทะเลนะคะ ขับตรงไปค่ะอันนี้คือถนนเลียบชายหาดบางสะเรที่เราเลี้ยวลงมาจากถนนสุขุมวิทเมื่อสักครู่นะคะ ขับตรงไปก่อนค่ะให้สังเกตคอนโดมิเนียมสูงๆอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะนี่ค่ะ แต่เราไม่ได้ไปคอนโดมิเนียมนะคะเราจะขับตรงไปก่อนแต่ให้ตั้งข้อสังเกตว่า ซาเล้งคาเฟ่ จะอยู่เลยจากคอนโดมิเนียมสูงๆนี้ไปนะคะขับตรงไปก่อนค่ะ ยังไม่ถึงนะคะตอนนี้ ขับไปก่อนนะคะเดนมาเร่นะคะอันนี้ เป็นคอนโดมิเนียมค่ะ แล้วขับตรงไปก่อนนะคะไม่ต้องเลี้ยวที่ไหนตอนนี้ยังไม่เจอ ค่ะด้านขวามือก็เป็นชายหาดบางสะเรนะคะตอนนี้เราก็ขับรถอยู่บนถนนเลียบชายหาดบางสะเรค่ะขับมาเรื่อยๆเห็นไหมคะต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ทางด้านซ้ายมือเราแล้วก็มี food truck นี่ค่ะอยู่ซ้ายมือเป็นเมษาสมูทตี้บาร์นะคะ นี่แหละค่ะเห็นไหมคะซาเล้งคาเฟ่อยู่ทางด้านซ้ายมือเราอยู่ตรงนี้ค่ะซาเล้งคาเฟ่นะคะก็หาที่จอดรถเลยค่ะอยากจอดที่ไหนยังไงจอดได้ตามสบายขอให้มีที่ว่างนะคะบนถนนเลียบชายหาดบางสะเรค่ะเราได้ที่จอดแล้วเราก็จอดรถนะคะ ถ้าเราขับตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆนะคะก็จะเป็นถนนเลียบชายหาดบางสะเรนี่แหละค่ะด้านหน้าต่อไปก็จะมีบาร์มีร้านอาหารมีที่จอดรถ ต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะใครชอบตรงไหนอยากจอดเล่นน้ำหรือนั่งชายหาดบางสะเรตรงไหนก็จอดได้นะคะแต่วันนี้เราจอดตรงนี้ค่ะ หลังจากที่จอดรถแล้วเราก็เดินไปที่ซาเล้งคาเฟ่นะคะตรงโน้นค่ะด้านหน้าเรานะคะ ไปกันค่ะเดินตามถนนเลียบชายหาดบางสะเรย้อนกลับมาเรื่อยๆค่ะก็จะเห็นซาเล้งคาเฟ่อยู่ตรงนี้เองนะคะ นี่ค่ะซาเล้งคาเฟ่ กาแฟที่เขาบดด้วยมือนะคะนี่ coffee shop เห็นไหมคะนี่ค่ะ นี่ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนสวยขายกาแฟใช่ไหมคะโอเคค่ะเมนูเยอะแยะเลยค่ะเลือกดื่มได้ตามสบายใจตามชอบนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเมนู หลากหลายค่ะราคาเครื่องดื่มที่นี่นะคะของซาเล้งคาเฟ่ ราคาหลักสิบแต่ก็วิวหลักล้านนะคะดูค่ะ นี่เห็นไหมคะ